โอเคครับ อันนี้ก็สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านนะ แล้วก็ ใครที่ติดกวนส้นตีน ผมจะบล็อก user ให้หมดนะครับ นะ ก็บอกกันไว้ก่อนนะ ไอ้พวกแบบมาเกรียนๆให้ไปทำร้านคนนู้นคนนี้ อันนี้คือจะมาสอนนะฮะ สอนมันวิธี เพื่อที่เราจะได้มาทำด้วยตัวเองได้นะครับผม อันเนี้ย ที่จิ้มผมไปนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ นี่จิ้มเอง จิ้มเองเลย นี่ผมเดิมของที่พี่จีนเขาให้มานะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคุณผู้ชมนะ เนี่ย แล้วนี่คือผมที่ผมจิ้มใหม่ เห็นไหม สีมันจะดูไม่ค่อยเท่ากัน แต่ว่าช่างแม่งไม่เป็นไรครับ ถือว่า สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง เหมือนคนที่ไปทำผมสไลด์มานะฮะ แล้วก็อันนี้ ก็คือมีพี่คนหนึ่งเขาเข้ามาถามใช่ไหมว่า ผมมันฟูฉันจะต้องทำยังไงนะครับผม นี่เลยผมจะบอกว่านี่ครับ คุณไปหาถุง เอ้ยนี่ คุณไปที่ร้าน Mr. DIY นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นม้วนละ25 บาทนะ มันเป็น เป็นอะไรวะ ลืมแล้ว <laughs> หรือว่าเราจะใช้ที่ซีลอาหารก็ได้ ที่ซีลอาหารนะ เหมือนกับซีลผลไม้อะนะฮะ อันนั้นก็จะใหญ่ไปก็ได้เหมือนกัน แต่อันนี้มันเป็นที่พันกิ่งต้นไม้นะคุณผู้ชมนะ25 บาทที่ Mr. DIY นะ หรือว่าถ้าคุณไปเจอจากร้าน 20 บาท หรือว่าดูโฮมไทยวัสดุ นะ ถูกก็ได้แพงก็ได้ เจอมาถ้าเจอถูกๆก็ดีไง ไม่ต้องเสียเงินแพงนะฮะ ซื้อตัวนี้มานะ 1 ม้วนนะครับผม นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือตะเกียบนะครับคุณผู้ชม แนะนำให้ใช้ที่มันแบบอันใหญ่ๆหน่อย แล้วก็เอาเนี่ย พันเข้าไป เนี่ยมันก็จะแน่นนะฮะ พอเราทำอย่างนี้เสร็จนะคุณผู้ชมนะ นี่ กรรไกรไปไหนวะ โอเคเดี๋ยวค่อยหยิบ นะครับ ก็คือเราจะมาทำให้ผมเขาเรียบ อันนี้คือผมเขาเรียบอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไปแช่น้ำร้อนนะครับคุณผู้ชม ผมเอาไปแช่น้ำร้อน น้ำจากกาต้มน้ำร้อนอ่ะนะ กาที่กดฟืดฟืดฟืดอ่ะนะ25 ถึงสัก ผมบางที มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับผม บางคนก็บอกว่า10 นาที แต่ผมอยากจะแนะนำว่าเอาประมาณ15 นาทีจนถึง30 นาทีหรือ40 นาทีไปเลยก็ได้ หรือไม่ก็แช่อย่างเงี้ย2 รอบ ผมมันก็จะเรียบไม่ฟูครับผม ก็คือนี่เราจะพันอย่างนี้ก่อนนะ จะสาธิตให้ดูเลย ถ้าผมตุ๊กตาที่เราไป ไอแอปป้องกัน call center ที่มันโทรมากวนจากเขมรน่ะ มันเข้ามากวนไปมันเด้งขึ้นมา ก็เลยทำให้คลิปตัดไปนะฮะ โอเคมาดูกันใหม่นี่ คือสมมติว่าถ้าผมมันฟูฟูแบบฟูฟ่องๆเลยฟูแบบที่เราจิ้มมามันฟูเราก็เอามือน่ะรวบรวบอย่างนี้นะ รวบงี้รวบรวบงี้นะฮะ รวบงี้เสร็จ พอรวบงี้เสร็จนะครับ คุณผู้ชม เราก็นี่เลยนี่ จับนี่เลย พันเลยครับ พัน พันเลยครับ พัน พันอย่างนี้เลยคุณผู้ชม พันอย่างนี้เลย พันอย่างนี้เลย พันอย่างนี้เลยฮะ พันไปเลยครับ พันไปเลยครับ พันไป พันไปจนสุด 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 แล้วก็หมุนกลับ พันไปอีกทีหนึ่ง พันจนเขาดูแน่นนะคุณผู้ชม เขาจะดูแน่น แน่นเสร็จ เนี่ย พันเถอะ พันเหมือนเป็นมันมัมมี่อะฮะคุณผู้ชม ชุบเสร็จนี่ อย่างนี้นะครับ
หมีกินไหมอ่ะหมี
พอเราพันอย่างนี้เสร็จนะ
กินลูกกิน
อ้าวหนังยางกูไปไหนวะ อ๋อ หนังยางอยู่นี่2เส้น โอเค เราไปเอาถุงแกงนะครับผม ถุงแกง ถุงพลาสติกเนี่ยนะ ที่มันพอเราเทียบขนาดกันแล้วเนี่ย มันจะสามารถคุมตัวหัวเนี่ยได้ หรือว่าไม้ตะเกียบอาจจะโผล่มาหน่อยนึงก็ได้นะครับผม เราใส่ไป ถามว่าใส่ทำไม ใส่เพื่อป้องกันน้ำ ป้องกันน้ำเข้าไปในหัวตุ๊กตาที่เราจิ้มผมแล้วนะครับผม เนี่ย พอเราทำอย่างนี้เสร็จ เราก็หมุนนี่เลย หมุน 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 หมุนนะครับ หมุน หมุน หมุนให้เรียบร้อยครับคุณผู้ชม หมุน หมุนเรียบร้อยเสร็จนี่ ดูไอ้ตรงปากถุงเลยนะ ว่ามันจะไอ้นี่ไหม มันจะไปโผล่ มันจะจมน้ำไหม แล้วเราก็เอาแก้วน้ำของเราเนี่ย อันนี้ผมแนะนำให้ใช้แก้วพวกแก้วกระดาษก็ได้นะ หรือไม่ก็แก้วพลาสติกที่มันแบบมีฝาเงี้ย มีฝาไอ้อย่างเงี้ยเนี่ย ฝาไอ้เหมือนกับฝาที่เอาไว้หลอดมันโผล่นะคุณผู้ชม เดี๋ยว พอเราได้อย่างเงี้ย ช่างมันเดี๋ยวแก้วเดี๋ยวค่อยมาพูดทีนึง พอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็พันเลย พันหนังยางนะครับ พันหนังยางนะครับ คุณผู้ชมนี่อย่างนี้นะ แล้วเราก็เอานี่ แก้วน้ำนี่ที่เราใส่ไว้นะไอเนี่ยยิ่งถ้าเราหาไอตรงกลางมาได้ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ต้องตรงกลางก็ได้ ตรงด้านข้างก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้คือผมเอาไปแช่หัวเนี่ย 2-3 รอบ 2 รอบไม่ใช่3 รอบหรอก2 รอบนะครับ มันก็เลยโดนน้ำร้อนลวกแก้วมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วเราก็เนี่ยพอเราใส่อย่างเงี้ยเสร็จนะ มันจะล็อกได้พอดีเป๊ะเลย อันนี้เพียงแค่ว่า
พอแค่นั้น
กล่องมันถูกผ่านการใช้งานไปแล้วไง แต่ว่าถ้าใครจะใช้แก้วเซรามิกแก้วอะไรก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับผมเนี่ยเราก็แช่อย่างเงี้ย แล้วเราก็เทน้ำร้อนนะคุณผู้ชม เทมาให้สุดแก้วเลย เทมาให้สุดแก้วเลยเดี๋ยวเราเปิดฝาก่อน
แค่นั้น
ไม่เป็นไรเนี่ยเปิดฝาอย่างงี้ก่อน เทน้ำให้สุดแก้ว เดี๋ยวเราไปหยิบน้ำมาสาธิตเลย
แตมตังหมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมไป
หมดเกลี้ยงเลย
เอาน้ำมาให้แม่ขวดนึง
หมดเกลี้ยงเลยแม่
โอ้ตาเสียโอ
มึงวิ่งมาช้นกูเองนะ นี่นะฮะแล้วเราก็เนี่ยอันนี้นะอันนี้สมมุติว่ามันเป็นน้ำร้อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เราก็เทไปเลยเนี่ยสมมุติว่าเนี่ยมันเป็นน้ำร้อนนะสมมุตินะสมมุตินะพอนี้มันทำไปแล้วฮะ เราก็เทเนี่ยฟืบฟืบมันจะร้อนนะถ้าตอนที่เราทำจริงๆอ่ะเพราะว่ามันคือน้ำร้อนอันนี้สมมุติว่าเป็นน้ำร้อน เราเทเสร็จนี่ชึบ
แต้มแน่เลย
พอเนี่ยมันก็จะสูงเดี๋ยวเทอีกหน่อยนึงฟืบ ฟืบเนี่ย
แต้ม
ฟืบไว้อย่างเงี้ยนะ
แต้มที่หล่นเลยนั่นน่ะ
จริงเหรอ
นั่นไงลูกมองดูค่ะ ใช่เปล่า
อุ้ย เดี๋ยวขอทำวิดีโอแป๊บนึง
มันหล่นตุ๊บเลยนั่นน่ะ
แมวขี้หล่นอีกแล้วคุณผู้ชม ก็ ทีนี้นะครับก็เนี่ยเราปิดฝาสมมุติว่าอันนี้มันเป็นฝาที่แน่นนะอันนี้มันเป็นฝาที่ใช้แล้วเนี่ยมันก็จะแน่นปุ๊บเสร็จเนี่ย เราทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณ20 นาที ก็ได้มันไม่มีอะไรตายตัวไงอย่างที่บอกไงน้ำร้อนเลยนะน้ำร้อนแบบร้อนจีๆร้อนเดือดเดือดปุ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 ดเลยนะไม่ใช่น้ำที่แบบว่าน้ำอุ่นนะไม่เอาน้ำอุ่นเอาน้ำร้อนน้ำร้อนจากกาที่มันเขียนว่า warm อะ warm ปะวะ warm หรือ cook ว่า warm ที่มันเขียนว่า warm อ่ะนะฮะ เทเข้าไปจนหมดแก้วเนี่ยแล้วเราก็รอฮะรอเลยไอ้ผมตรงนี้ไม่มีผลอยู่แล้วไม่เป็นไร รอไปประมาณ20 นาทีก็ได้นะ30 นาที40 นาทีก็ได้2 รอบก็ได้ใครหรือว่าเราจะแช่อย่างเงี้ย2 รอบก็แช่ไปรอบนึงเสร็จแล้วก็มาหวี ผมเสร็จไปแช่ใหม่อีกรอบนึงก็ได้เนี่ยแช่อย่างเงี้ย2 รอบแล้วก็คือ2 รอบหรือรอบเดียวก็ได้นะมันไม่มีอะไรตายตัวไงอย่างที่บอกไง แล้วก็รอพอเรารอเสร็จ จนหัวเขาโดนแช่ไปเรียบร้อยแล้วผมก็จะเรียบแป้นะฮะ ผมจะเรียบแป้เหมือนในคลิปที่อธิบายให้ฟังเนี่ยนะฮะ ก็ประมาณเนี้ยนะครับผม แล้วเราก็เอาหวี ไหนว่าหวีพอจะใช้แม่งเสือกไม่มี พูดหยาบเลยนะไม่ชอบต้องไปฟ้องแม่แหละ นี่นะครับผมอยากจะแนะนำว่าหวีที่เราใช้ หวีขนตางอนเนี่ยฮะ
มันน่าโมโหจริงๆ
นี่ฮะ เราใช้หวีขนตางอนเดี๋ยวค่อยคุย เราใช้หวีขนตางอนเนี่ยนะครับผม
ไม่คุยไม่ได้เลย
เดี๋ยวทำคลิปแป๊บหนึ่ง
แม่โมโห
เราใช้หวีขนตางอนเนี่ยนะครับไอ้หวีขนตาเนี่ยนะ
ไอคนที่อยู่
แล้วเราก็มากวาดลงไปในหัวไม่ใช่กวาดเดี๋ยวเราก็หวีผมนะเราก็แกะออกมาก่อนเดี๋ยวอธิบายก่อน พอมันได้อย่างเงี้ยไอ้ถุงนี้ก็อย่าเพิ่งไปทิ้งมันนะเผื่อว่าเราจะได้เอามาอบผมรอบสอง เราก็แกะ เข้ามาใช่ไหมมันก็จะร้อนๆนะคุณผู้ชมนะ ก็แกะผมของตุ๊กตาเนี่ยเรามา วันนี้เกี้ยวกาดหน่อยนะคุณผู้ชม อาจจะ ไม่นั่นนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คืออยากจะบอกอยากจะเขาเรียกว่าไงอยากจะเผยแพร่มันเป็นวิธีที่เราทุกคนสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องไปเสียเงินจ้าง ร้านไง <coughs> เราทำด้วยตัวเองเราได้ความภูมิใจมากกว่า <coughs> แต่ถ้าเราขี้เกียจเป็นสันดานเราก็ไปจ้างร้านเขานั่นแหละมีเงินนี่ก็จ้างร้านไปนะฮะ นี่คือพูดประชดไอ้คนที่มันมาแดกดันผมในคลิปก่อนนะหมั่นไส้มันเกรียนนะ เกรียนนะก็ได้แค่ดูแหละไม่ต้องมาคอมเมนต์นะเพราะผมบล็อกไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะครับผมอันนี้มันจะเป็นวัสดุที่สิ้นเปลืองนะเราแกะไปแล้วเราก็ทิ้งไปแล้วเราก็ใช้อันใหม่นะเราก็พันใหม่ถ้าเราจะเอาผมเข้าไปแช่นะครับคุณผู้ชม เนี่ยเราก็ ผมมันจะเรียบแป้แล้วนะคุณผู้ชมเราก็มาหวีให้เขาอีกทีนึง มันก็จะหวีได้ง่ายๆนะฮะ แล้วก็ผมเนี่ยเราก็ตรงเนี้ยเราก็มาเช็คดูว่าถ้ามันไม่เท่ากันเราก็มาเล็มๆออกนะฮะ เล็มตามความสวยงามของเส้นผมนะครับคุณผู้ชมมันก็จะได้อย่างเงี้ยแหละ ผมมันอาจจะ ดูถ้าเราดูเนี่ยมันอาจจะดูโหแม่งลุงลังว่ะแต่ว่าผมว่าไม่เป็นไรช่างเขาถือว่าได้เท่านี้ก็โอเคละ ผมไม่ฟูเป็นซุปเปอร์เซย่าผมก็โอเคแล้วครับ ผมเรียบแป้งอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่ในสิ่งที่ผมได้ทำลงไปแล้วครับก็ประมาณนี้ครับผมก็มาเล่าให้ฟังมาอธิบายให้ฟังนะฮะก็พี่ที่ถามมาว่าจะทำยังไงก็เนี่ยตามที่ผมบอกไปนะครับอาจจะไม่เข้าใจก็ลองย้อนๆกลับมาดู ค่อยๆฟังเดี๋ยวก็เราก็จะเข้าใจถ้าพูดไม่ถูกใจอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ขอความกรุณาอย่าเกรียนเท่านั้นเอง ถ้าเกรียนเราก็จะบล็อก user นะครับผม โอเคครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังหาข้อมูล ในการที่เราจะทำให้ผมตุ๊กตาไม่ฟูนะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์ตรงนี้โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับผม